สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสตางค์กันอีกแล้ว วันนี้สตางค์จะพามากินผัดกะเพราหมูกรอบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมูกรอบที่ยังไม่ได้หั่นนะคะ คุณแม่ทำเองกับมือหมดเลยค่ะ นี่ก็ไข่ดาวนะคะ นี่ก็คือหมูกรอบที่หั่นแล้ว แล้วก็น้ำซุปนะคะ เดี๋ยวเอาหลายมาแซ่บกันเลยจ้าเพื่อนน้องป้านาอาไปกินด้วยกันนะคะ มาแซ่บกันเลยจ้า โอ้ น้องสตางค์น้ำลายแตกเลยค่ะ นี่ อืม อร่อยมากเลยค่ะ หยับไข่มาตรงนี้ แล้วก็หั่นให้มันเยิ้มๆเลย ออกมา เดี๋ยว โอ้ ไข่เยิ้มเลยค่ะ ตักไข่กินด้วยดีกว่า เอ๊ะ ขอลองกินไข่ดูนะคะ จิ้มกับไข่ แดง ใน อืม วางตรงนี้ก่อน น้ำซุป อืม หมูกรอบมีความออกกับกับกรอบนะคะกรุบกรุบกับกรอบกรุบ อืม ไข่ <laughs> แล้วตั้งขออนุญาตกินน้ำก่อนนะคะ กินต่อ อันนี้ขอไข่ด้วย นี่หู อาชีกับน้ำซุปด้วย อืม อร่อยมากเลยค่ะ นี่ ใช้มือหยิบกินเลยดีกว่า <laughs> อืม อืม อร่อยมากเลยค่ะ แซ่บหลาย ตอนนี้โรงเรียนของน้องสตางค์ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดมาอีกทีก็ป สี่แล้วน้องสตางค์ไม่ได้เจอน้าเพื่อนแล้ว อืม เอาหมูกรอบด้วย กระดูก อิ่มแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้สตางค์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้น้องสตางค์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องสตางค์อีกนะคะน้องสตางค์คลิปใหม่ๆลงอีก อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สตางค์ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย